สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครัวบ้านภัควรินทร์คนติดวัดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกากหมูสมุนไพรกัน ทำแบบสดๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่าส่วนผสมที่เราใส่นั้นมันถึงเครื่องแซ่บจัดจ้านแค่ไหนไปค่ะ ทำสดๆเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาพริกป่นที่เราปั่นจากพริกที่เราคั่วเองนะคะ ใส่ลงไปก่อน เพิ่มความแซ่บลงไป แล้วก็คั่วอีกครั้งหนึ่งให้มันมีความหอมมากขึ้น กากหมูเนี่ยเราเจียวเองนะคะ จะมีความกรอบอร่อยมากเลยก็จะใส่
ตามด้วยหอม
หอมเจียวนี่เราก็ ทำด้วยกระเทียม จะเป็นใบมะกรูดนะคะ นี่เราก็เด็ดมาจากต้นแล้วก็มาทอดให้มันกรอบ ใส่เลย นี่ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ไป
แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงนัวนิดนึงไม่ใส่ผงนัวไม่ได้นะคะ
เพิ่มความนัว แล้วเรา หมอ
ใส่อะไรปะ
ใส่หมดเลย
หมดเลย
สัดส่วนเดี๋ยวตามไปดู
สัดส่วนตามไปดูเอา38 3 ไม่ใช่ อันนั้นมันสัดส่วนคนทำ
นี่เดี๋ยวก็ต้องกลับไปเผาอีก
แดงเม็ดใหญ่ที่เราคั่วไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไว้ใส่แต่ง
ฟังเผาเลย
หน้าเป็นอันสุดท้าย
นี่แล้วขอไฟนั่น
กำลังหอมเชียวเห็นไหม จะบอกว่าลูกค้าที่สั่งน้ำพริกกากหมูสมุนไพรของทางร้านเรารอก่อนนะ นี่กำลังทำให้แบบสดๆใหม่ๆเลย ใครที่สั่งทางไปรษณีย์เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้นะคะ เราใส่กระปุกใหญ่นะคะ กระปุกใหญ่เอากระปุกใหญ่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะคะ ทางร้านเราจะมี2ขนาดนะคะ ไซส์ใหญ่จะราคา 65 บาท ไซส์เล็กทานคนเดียว 2 คนก็อร่อยอร่อย 35 บาท นี่นะคะ กระปุกเล็กเนี่ย 35 3 กระปุก100นะคะ นี่เราจะมี2ไซส์ให้เลือกใหญ่นะ นี่เทียบกับมือนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เทียบกับมือไม่ใช่เล็กนะ กระปุกใหญ่ แล้วก็จะบอกว่าเครื่องเน้นๆแบบนี้เลย กระปุกละแค่ 65 บาทเท่านั้น ถ้าส่งไปรษณีย์เพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็จะขอค่าส่ง 30 บาทนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าใครหิวแล้วแวะมาที่ร้านก็ซื้อติดบ้านกินทานข้าวแล้วก็ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้ นุชอยู่อ้อมใหญ่นะคะ สามพรานนครปฐม เพื่อนๆคนไหนอยู่ละแวกใกล้เคียงบ้านนุชสั่งแล้วนุชไปส่งให้ที่บ้านเลย นี่ค่ะ แซ่บๆหอมมาก กินกับอะไรก็อร่อย กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ดีจะบอกเลย นี่ค่ะ น้ำพริกกากหมูสมุนไพร เน้นๆเลย ถึงเครื่องสุดๆ ที่ครัวบ้านภัควรินทร์คนติดวัด ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม แผนกสำคัญที่จะต้องขาดไม่ได้ก็คือแผนกชิมนี่เอง นี่ ขาดไม่ได้นะแผนกชิมเดี๋ยวชิมกัน อุ้ย
แผนกชิม
ถึงเครื่อง หอมสมุนไพร สุดๆตอนนี้เราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการบรรจุ ลงกระปุกให้ลูกค้านะคะนี่เลยเราก็จะมาดูกันว่า ใส่เยอะจนคุ้มไหม กระปุกนี้ทางร้านเราจะขายอยู่ที่65 บาทนะคะกระปุกใหญ่นะคะไม่ใช่กระปุกเล็ก ดู ทุกอนูของน้ำพริกก็คือสมุนไพรล้วนๆกระเทียมหอมพริก กากหมู ใบมะกรูดดูสิเนี่ย กระปุกใหญ่ๆมือยังหุ้มไม่มิดเลยเห็นไหมร้อนๆเลย ส่งตรงถึงลูกค้าเย็นนี้คลุกกับข้าวก็อร่อย แซ่บ